จะเอาไปใส่ผัดไก่ ให้ลูกหน่อยค่ะ โอ้โห อู้ยต้นนี้กำลังเขียวๆเลยค่ะ มาดูผักสวนครัวกันค่ะ มาเก็บใบอารมณ์ดีไปใส่แกงหน่อยค่ะ ใบอีตู่เด้อค่ะ ผักอีตู่ นี่บานดอกแล้วค่ะ บานดอกเต็มไปหมดเลย บานดอกนี้กินได้เปล่าเนี่ยค่ะ น้องจะเก็บเปล่านะคะนี่ หอมอยู่ ที่น้อยๆก็ยังมีนู่นค่ะ ต้องน้อยก็บานแล้วสงสัยเขาให้มาต้นมันเล็ก พอมาปลูกมันไม่ทันงามมันก็เลยหนีอยู่ค่ะ โอ้ยดาวเรืองเต็มหมดเลย ฝนตกสองสามวัน โหแม่เจ้าพระคุณ งามวันงามคืน ต้นนี้นี่ก็จะกินได้แล้วนี่ค่ะผักโหม ต้นพริกเขียวอือเลยนู่น งามแต่ใบแล้วหมหันมีดอก อันนี้ก็ต้นใบไออารมณ์ดี แข่งกันงามเขียวอือเลยค่ะนู่น โหระพาแกงอะไรดีคะ นางรัก <laughs> โอ้ยเต็มไปหมดเลยผักชีค่ะนู่น <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ เอาใบนี่ใบอารมณ์ดีไปใส่ แกงอะไรผัด ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ มันบ่มีไอ้หอย ใบกะเพราน้องจะใส่ใบอารมณ์เดียว บาน บานที่บานดอกก็บานแล้วนนค่ะ ที่กำลังงามกับกำลังงามค่ะ เต็มมืดเลย ตายตายต้นใหญ่ต้นหลวงเนาะค่ะ เอาเก็บเอาใบมันหรือเอาดอกมันดีคะเอาไปใส่ผัดเนี่ย ต้องเอาเอาใบมันดีกว่าเนาะค่ะ เอาดอกมันหรือเอาใบมันคะนี่ เอาดอกมันนี่มั้ยคะ ดอกมันจะกินได้เหรอคะ เอาใบมันดีกว่าเนาะค่ะ มันมีเยอะอยู่ เด็ดเอาแต่ใบมันเลย มันจัง เอาเยอะใส่เยอะป่ะคะนี่ ใส่เยอะมันจะอร่อยป่ะคะ ไม่เคยเนาะ ปลูกให้มันเล่นๆสวยงามมาได้ค่ะ <laughs> พอแล้วเนาะค่ะแค่นี้ โอ้ยสวยอยู่นะคะนี่ เพื่อนเขาบอกว่าให้เด็ดใบมันเด็ดยอดมัน เด็ดยอดมันมันก็จะไม่สวยแล้วเนาะค่ะ ไม่เด็ดหรอกเพราะอย่างนี้แหละ <laughs> สวย <laughs> ดอกไม้สวย ดาวเรืองค่ะ พอแล้วนะคะแค่นี้พอแล้วเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะวันนี้นาจะมาทำเอ่อ คั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ ไปดูกันค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะหน่อไม้ดองค่ะ ประมาณสามร้อยกรัม ก็ถั่วค่ะถั่วฝักยาวถ้ามีค่ะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น่องไก่สะโพกไก่ค่ะไม่ใช่น่องไก่ แล้วก็ ใบยี่ตู่ใบอารมณ์ดีนะคะใบผักอารมณ์ดี ใช้แทน ใช้แทนกะเพราค่ะของบ้านเราบ้านเราไม่มีกะเพรา ก็เครื่องแกงตำพริกแห้งพริก สด ตำรวมกันค่ะ แล้วก็กระเทียม ค่ะ แค่นี้นะคะเครื่องปรุง เดี๋ยวไปดูวิธีผัดกันนะคะพริก ไก่ใส่ลงไปคั่วเลยนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย หลังจากที่เราคั่วจนน้ำแห้งแล้วนะคะน้ำไก่แห้งแล้ว ก็ใส่ หน่อไม้ดองไปค่ะ คั่วลงไป เติมชูรสกับ น้ำปลากับไอ้น้ำมันหอยไปหมดแล้วเรียบร้อยนะคะปรุงเครื่องก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อย ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะคั่ว คนให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมไอ้นี่ค่ะใส่ลงไปด้วย เอาแต่ใบมันพอ พอแล้วค่ะใส่แค่นั้นพอ สุดท้ายค่ะ น้ำตาลตัดหวาน ผงนัวค่ะ อืมหอม <laughs> ใส่ฝรั่งได้กินแล้วเนี่ย ผงนัว คน รอสักแป๊บค่ะสักพักค่ะ กินนานน้อยสุกแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะอร่อย อื้อหือหอม หอมใบอารมณ์ดีใช้แทนกะเพรา ได้เลยค่ะ พี่สาวน้องบอก ทำไมถึงเรียกว่าคั่วหน่อไม้ คั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองคะที่เรียกว่าคั่วเพราะเราไม่ต้องใส่ไม่ได้ใส่น้ำมัน เพราะน้ำมันมันจะต้องออกมาจากไก่อยู่แล้วค่ะ ถ้าเราคั่วไปนานๆ ทำไมต้องใส่พริกแห้งด้วยเราใส่พริกแห้งให้สีสันมันสวยงามค่ะ ให้ แดงๆจะได้นี่ถ้าเราใส่แต่พริกสดมันก็จะไม่นี่ มันก็จะไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแห้งคั่วให้น้ำแห้งเลยนะคะก็จะอร่อยค่ะ อืม อืมพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย เค็มพอดีหวาน นิดนิด เปรี้ยวหน่อยหน่อย หน่อไม้ดองก็เอเป็นถุงค่ะ หน่อไม้ดองบ้านเรามันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วรอสักพัก ให้อะไรสุก เข้ากันดี ก็ตักราด ตักราดข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเด้อค่ะคั่วไก่ใส่หน่อไม้ดอง กินไปสามบ้านเจ็ดบ้านฝรั่งแล้วค่ะ ใส่ผักอีตู่ ผักลุงตู่หรือใบอารมณ์ดีค่ะ ใช้แทนกะเพราได้นะคะ ค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บๆยำบ่ายค่ะ